ขอโทษ นะเธอคือเซธ
Excuse me, are you Seth?
คุณคือใคร
ผมเป็นเพื่อน ของมิสเตอร์เวสดิกเกน
I'm a friend of Mister West Dickens. My name's Marston.
ฉันชื่อมาสตัน จอห์นมาสตัน
John Marston.
ลาก่อน จอห์นมาสตัน
Goodbye, John Marston. It's been a great pleasure.
มันเป็น ความสุขที่ดี
ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณเซธ
I need your help, Seth.
เรา ต้องการความช่วยเหลือจากคุณฉันและนาย
We need your help. Me and Mister West Dickens.
เวดดิกเกนให้ ฉันเป็นแฟรงค์สำหรับหุ้น
Let me be frank for one second, partner.
ส่วนหนึ่งวินาที ฉันเกลียดคนที่มันเป็นคน
I hate people. It was people who got me in this mess in the first place.
ใคร ทำให้ฉันอยู่ในความ ยุ่งเหยิงนี้ตั้งแต่แรก
เลอะเทอะอะไร
What mess?
มองมาที่ฉันมอง
Look at me. Look, scrambling around, look for maps, half insane.
ตะกายไป รอบๆมองหาแผนที่ ครึ่งบ้าฉันไม่ได้ล้างในหก
I ain't washed in six months.
เดือน
My hair falling out, my mind's going.
ผมของ ฉันหลุดออกจากใจของฉันไป
เกิดอะไรขึ้น
What happened?
เกิดอะไรขึ้นคู่ของ ฉัน
My partner, he stole half my map.
เขาขโมยแผนที่ของฉันไปครึ่งหนึ่ง ฉันจะไม่
I never would have done that to him.
ทำอย่างนั้นกับเขา ไม่เคยมองมาที่
Never.
ฉัน
Look at me.
ใคร ทำสิ่งนี้กับคุณคู่
Who did this to you?
My partner, my boy,
ของฉัน
ลูกชายของฉันคนของฉัน
my man,
โมเสส ที่โฟ
Moses Ford.
ฉันไม่มีสิ่งอำนวยความ
I don't have the facility to tell you
สะดวกเพื่อบอกคุณว่า ฉันจะทำอะไร
what I would have done for that man
เพื่อผู้ชายคนนั้น และสิ่งที่ฉันจะทำกับเขาตอนนี้
and what I would do to him now.
ทำไม
เพราะ เขาขโมยแผนที่บ้าๆของ
Because he stole half my goddamn map.
ฉันไปครึ่งหนึ่ง
And what map's that, then?
และแล้วแผนที่ อะไร
The map, partner.
พันธมิตรแผนที่
The map that tells me where it is.
แผนที่ที่ บอกฉันว่ามันอยู่ที่ไหน
เพื่อนคืออะไร
Where what is, friend?
ฉันไม่ได้บอกคุณว่าฉันไม่ใช่
I ain't telling you that. I ain't.
อย่าทำให้ฉันบอกคู่หู
Don't make me tell, partner.
มันเป็นของฉันมันเป็นของฉันทั้งหมด
ได้เลย
Sure. And where's this Moses now?
และตอนนี้โมเสส อยู่ไหน
เขาอยู่ที่เบนเนตตี้พอย
He's at Bennett Point.
กฎหมายทำให้เขาขุด
The law got him for exhuming. Some people,
บางคนพวกเขารู้สึกแตกต่าง
they feel differently. Not Moses.
ไม่ใช่โมเสส เขาฉันก็เหมือน
Him, me,
กัน
are the same. The self-same.
ตัวเองเหมือนกัน
ดี มา เลยเซธ
Come on, Seth.
ไปดูโมเสสเอาแผนที่
Let's go see Moses, get you your map back.
ของคุณกลับมา บางทีคุณอาจจะช่วยฉัน
Then maybe you'll help me.
All right,
ได้เลยคู่หูไปกันเถอะ
let's go. Horses are over here!
มาอยู่ทาง นี้
โอเค
เร็วขึ้น
Faster!
Yeah.
เค เชี่ย ท้องฟ้าสวยจัด สวยจริง สวยจริง
ไปกันเถอะคุณจะจมต่ำขนาดนั้นได้
How can you sink that low?
อย่างไร ขุดหลุมศพและปล้น
Digging up graves and looting from the dead.
สะดมจากความตาย
Ha, hypocrites!
คนน่าซื่อใจคด
The whole damn lot of you.
ทั้งหมดของคุณ
Are you saying it's better to steal from the living?
คุณกำลังบอ กว่ามันจะดีกว่าที่จะขโมยจากชีวิตพวกเขาเป็นศพที่พวกเขาไม่สนใจอะไร
They're corpses. They don't care none.
เลย
คนเหล่านี้ถูกวางเพื่อพักผ่อน
These people have been laid to rest.
You don't know nothing.
คุณไม่รู้อะไรเลยที่ ฉันคุยด้วยนานหลังจากที่พวกเขาถูก
I talk to them long after they've been forgotten by every other fella.
ลืมโดยผู้ชายคน อื่นๆ
I tell them it's all right to be scared and alone.
ฉันบอกพวกเขาว่าไม่เป็นไรที่จะ กลัวและอยู่คนเดียว ฉันโอบกอดพวกเขาเมื่อพวกเขามีกลิ่นเหม็นและเน่า
I embrace them when they're stinking and rotten.
ฉันได้พบกับคนป่วยบางคนในเวลา
I met some sick bastards in my time, Seth.
ของฉัน เซธแต่คุณ
But you, you're special.
คุณเป็นคนพิเศษ
ผู้คนเย็นชาและไร้
Folk is cold and heartless all their lives.
หัวใจตลอดชีวิตสำหรับฉัน
To me, they gets warmer when they're actually cold and heartless.
พวกเขาอุ่นขึ้น เมื่อพวกเขา เย็นชาและไร้หัวใจจริงๆ แน่นอนว่ามันสมเหตุสมผลแม้คน
Surely that makes sense to even you.
Not exactly, it don't.
ไม่ตรงมันไม่
เรามีชีวิตอยู่จริงๆอย่างไรก็ตามคุณอยู่
Are we really living anyway? Do you exist outside my mind?
นอกใจฉัน
Maybe we're both having the same dream, and when we wake up,
บางทีเราทั้งคู่ มีความฝันเดียวกันและเมื่อเราตื่นขึ้นมา เราจะตาย
we'll die.
I certainly seem to be in some kind of nightmare.
ฉันดูเหมือน จะอยู่ในฝันร้าย อย่างแน่นอน
คุณได้ดูในถ้ำ
Have you looked in the cave, Seth?
เสร็จ มันมืดมาก
What'd you say?
คุณพูดอะไร
ฉัน ไม่ได้พูดอะไรเลย
I didn't say nothing.
ฉันเพิ่งได้ยิน
I just heard you say something.
คุณพูดอะไรบางอย่าง
You're a crazy man.
คุณเป็นคนบ้าคนควร มองหัวนั้น
You should get that head looked at.
Seth, I need someone who can get a wagon inside Fort Mercer.
ฉัน ต้องการคนที่สามารถรับ เกวียนในฟอร์ตเมอร์เซอร์
I was told you could help me, but I'm not sure you even know what day it is.
ฉันบอกว่าคุณสามารถช่วย ฉันได้แต่ฉันไม่แน่ใจ ว่าคุณจะรู้ว่ามัน คือวันอะไร
I don't.
ฉันไม่สามารถ บอกคุณได้ว่า
I can't even tell you what year it is.
ปีไหน
ฉันรู้ว่านี่เป็นการเสีย
I knew this was a waste of time.
เวลา
So,
ดังนั้น คุณอยากไปตาม
you want to go after Bill Williamson, do you?
บินวิลเลียมสัน
คุณรู้จักบิน ไหม
You know Bill?
ใช่ หรือ
Oh, yes. I met Williamson and Deke,
ฉันโกรธวิลเลียมสันและดีกพวก เขาทั้งหมดชายบางครั้งพวกเขา
all them boys. Sometimes they call me on when they get some special job needs doing.
โทรหาฉันเมื่อพวกเขาได้งาน พิเศษที่ต้องทำฉันมีชื่อเสียงใน
I got a reputation as a man who do
ฐานะผู้ชายใครทำสิ่งที่ คนส่วนใหญ่จะไม่ทำ
things most other fellers.
ตอนนี้ ฉันสามารถเชื่อ
Now, that I can believe.
ฉันคิดว่าคนสามารถ
I reckon you can get him there no bother, assuming you help me find this map that...
เข้าไปที่นั่นได้ไม่รำคาญ สมมติว่าคนช่วยฉันหาเสือนี้นั่นคือ
Fly! Fly!
Come on. What's so important about this map?
อะไรสำคัญมากเกี่ยว กับแผนที่นี้
ไม่มีอะไรมากเพียงแค่ความร่ำรวยที่ไม่สามารถจินตนาการได้และเช่นนั้น
Nothing much. Just unimaginable riches <laughs> and such like.
เหมือนประกายไฟ
A spark of hope that lit a raging fire I can't put out.
แห่งความหวังที่จุดไฟที่โหม กระหน่ำฉันไม่ สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้
ฉัน ก็คิดมากเหมือนกัน
I thought as much. Another treasure hunter losing everything in the search for nothing.
นักล่าสมบัติอีกคน หนึ่ง สูญเสียทุกอย่างในการค้นหาเพื่อ อะไร
Oh, I lost it all, partner.
ฉันสูญเสียมันไปทั้งหมดภรรยา
My wife, my children, my business.
ของฉันลูกๆของฉัน ธุรกิจของฉันกำจัดพวก เขาทั้งหมดได้ดี
Good riddance to them all. I don't eat, I don't sleep,
ฉันไม่ กินฉันไม่นอน ฉันไม่ล้าง
I don't wash, and I don't care.
และไม่สนใจ
ฉันรู้ว่าฉันได้
I know.
กลิ่นคุณจากที่นี่
I can smell you from here.
It used to be about the money, but now I don't know who I am no more.
เคย เกี่ยวกับเงินแต่ ตอนนี้ฉันไม่รู้ ว่าฉันเป็นใครอีกต่อไป ที่นั่นมีวิธี
There, there. All right, this is it.
ได้เลยนี่คือมัน หยุดที่นี่
Let's stop here a moment to come up with a plan.
สักครู่แล้วคิดแผนขึ้นมา เท่าที่ฉันรู้ว่าโมเสส
As far as I know, Moses is being held in that shack.
ถูกขังอยู่ในกระท่อม
There's a couple of deputies keeping guard outside.
มีเจ้าหน้าที่สองคนคอยเฝ้าอยู่ข้างนอก
Can you distract him so I can sneak in for a quick parlay with that son of a bitch?
คุณช่วยกวนใจ เขาเพื่อที่ฉันจะได้แอบ เข้าไปสำหรับ พาเล่อย่างรวดเร็ว กับลูกชายของสุนัขตัวเมียตัวนั้น
ฉันแน่ใจว่าฉัน
I'm sure I can think of something.
สามารถคิดอะไรบางอย่าง
ปล่อยให้พวกเขาอยู่ห่างจากกระท่อมและออกจากสายตา ที่ไหนสักแห่งผ่านเนินเขานั้น
คุณไม่วางนิ้วบนพวกเขามิสเตอร์
หนีจากพวกเขามา ไปกันเถอะถ้าคุณไม่หยุด
Let's go
พวกเขา
go go go
คุณจะไม่อยู่ไหม
โอ้โห Let's go อืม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 
คือทอง ฉันรู้สึกได้
อ้าวมันไม่มีทางลงด้วยว่ะ
เร็วเข้าฉันต้องไปหาผู้ชายคนนั้น งานที่ดีในการกำจัดตัวตลก ตอนนี้จับตาดูในกรณีที่พวกเขากลับมา โมเสส คุณมีผู้เข้าชม โอ้พระเจ้าของฉัน เซตพวกเขาจับฉันมันไม่ใช่ความผิดของฉัน
ไปยืนใกล้เกิน
พวกเขาไม่ใช่สาวแก่
<laughs> โอ้
เอานรกออกไปจากฉัน รับไอ้ลื่นที่ฉันต้องการให้เขามีชีวิตอยู่
แม่เจ้าเอ้ย
ยาไว้ติดเขาพอรียุกในไท
เลย อยู่เลยอยู่เลยนี่เสร็จโจร
คุณคิดว่าคุณเป็นใคร
จอร์จมาสตัน
หนักเกิน
คุณจะต้องโนบที่ไอบานา
โอ้โห
ฉันเกลียดตอนเราแต่อยากมันระหว่างเราแคปชั่นกับคุณ
เห็นใจจอน โอ้หนักไม่เบาเลยนะเนี่ย
สิ่งที่เขาบอกคุณมันเป็นเรื่องโกหก
มันเป็นของฉันตอนนี้คุณได้ยินฉันโมเสสของฉัน โมเสสคนเป็นลูกหมา แผนที่ด่าของฉันอยู่ที่ไหนด่าคนเซตด่าคนเซต
คุณเป็นคนประหลาดตัวน้อยที่เบี้ยวมาตลอดฉันไม่ได้บอกคุณถูก
ฉันจะตัดคุณทีละชิ้น จนกว่าคุณจะพบลิ้นของคน
เพื่อนผู้ชายคนนี้กำลังบ้าไปแล้วในดวงอาทิตย์ ฉันขอแนะนำให้คุณทำตามคำแนะนำของฉันและเริ่มพูด
ปิดมาสตันฉันต้องการตัดเป็นโบนาไฟดีเนื้อของมนุษย์ไม่เคยถูกตัดเป็นชีวิตมาก่อน
พูนแปลกแปลกพักมันเป็นพูนแปลกแปลก ตอนนี้ไปจากฉันที่ที่รับตอด
แต่นั่นไม่ใช่ความอับอาย ฉันเริ่มสนุกกับตัวเอง ฉันคิดว่าคนโกรธตัวเองโมเสส เจ้าหน้าที่เหล่านั้นไปและวางเงินรางวัลไว้บนหัวของคน ดีที่สุดที่เราชัดเจนตอนนี้ไม่ต้องการกฎหมายบนหลังของเรา ฉันไม่มีเงินแต่ฉันได้รับจดหมายให้อภัยที่นี่ รับไปที่คนได้รับจากการช่วยเหลือกับโมเสส มาเลย เราสามารถจ่ายได้ในสำนักงานโชคเลข ดีที่สุดที่เราจัดการกับเรื่องนี้ตอนนี้นาย สวัสดีอยู่ห่างจากฉันนะคู่หู ดี สวัสดีไปคุยกับผู้ชายคนนั้นมาจัดการเรื่องนี้กันเถอะ นายอำเภอเชื่อฉันที่นี่
อ่านจดหมายให้อภัยนี้คุณควรตรงไปตอนนี้
เหมือนฉัน มาเลย ฉันจะพบคนเร็วๆนี้หมายให้อภัยเขาเพื่อที่เราจะได้ออกไป ดังนั้น นาย ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคน
ไม่ต้องกังวลกับตัวเองด้วยขอบคุณเซธ แค่ช่วยฉันเมื่อฉันมาถาม
ไม่มีปัญหาครับคน
โอเคภารกิจเสร็จเรียบร้อย